เฮ้ย
เก่าเนาะ
เฮ้ยลูกมันพะนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งตาเปื้อเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลูกมันได้เขากล้องเก่า
อ่างามค่ะงาม พูดตาเปื้อ พี่น้องนักหว่านอาวุโสได้นี่ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ เออ
เขาแล้วได้เขาแล้ว
ได้งามงามงามปุ่นปุ่นปุ่น
ได้เขาแล้ว
โอ้ยคุณตาเห็นแล้วพุ่น ถือปลาตองกายมาแล้วพี่น้องอยู่เรื่องฟังพุ่น แม่ เราไปได้ไปจ่อบอลผู้เดียวแม่ คุณแม่ถือมาแล้วแม่ งามคัก โอ้เบิ่ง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  ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน แม่ไปจ่อบอลแม่ พุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้ว อ่างามค่ะงาม พุ่นตาเป๋อ คุณตาเป๋อ พี่น้องนักหว่านอาวุโสได้นี่ เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว มันมันเอ้าจัดเลย เออตาเป๋อมาแล้วเออนักหว่านอาวุโสเรามาแล้วของแท้มาแล้วมัน
ทีเดียวเท่านั้นเหรอ
ใส่ไปเถอะจัดเลยจัดเลย
ไปฟังเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นแนวไหนวะ
ซื้อหันละ
ไปนอนอยู่
เออย้ำอีกย้ำอีกบ่เหลียแล้วมันอยู่มุมนั่นละ
นั่นละ
ตะกี้ก็บ่บอกกู
เฮ้ย
<laughs> สวย
อยู่วางไปทางดัง
มันมันคุณตา ปลากุ้มพะนะ
ลูกปลากุ้ม ได้จับ จับซุปตาไปอยู่ที่หรอก
อืม นี่ไผสาขึ้นมุดอีกแล้ววะ ไผสาดเป็นยัง
โอ้ยปลา
โอ้ปลาน้อยไปทางนี้มุดวะ อ๋อกำลังกำลังกำลังหมานพี่น้องกำลังหมาน หมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้
มันบ่ขึ้น
หมานหมาน พูดไฟแปรแล้วบ่บ่เอาไหมเอาเอาไหมแล้วเราขึ้นไปตั้งรักแล้วพะนะ ไปตั้งรักแล้วคุณ เออดูตาเป๋อกำลังงมอยู่ นักหว่านอาวุโส โอ้ เฮ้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  เฮ้ยเอาไหมเอาไหม มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น เอาพี่น้องมีรุ่นมีรุ่นเอาเอามาลุ้นกัน มันมัน
บ่ค่า ปลากุ้มก็รุดไปเบิดรถ
นับแล้วอยู่ที่
ฮะ น้ำเลยกันมาทีนี่
ปกุ้มหลุดไปเลยนะ
น้ำเล็กน้ำเล็กบ่ ก็อย่าเป็นบอดดีนะไหม
บ่หาต้านั่นนี่พ่อใหญ่
ตามตามบ่
มันอยู่เทิงแหนี่ <laughs> มันจะหมดลงแห
เอาเอาเอา
โอ้ยลูกปรากฏ
ปลาขาว
เริ่มเริ่มเริ่มได้ปลาใหญ่แล้ว
ปลาขาวขึ้นหน้า
เออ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 โอ้น้ำกันเลิกพี่น้องต้มกันหลาย
ลูกปรากฏลูก
เอาไปเบิ่งคุณตาเฮ้ยปลากด
อืม
เออเบิ่งตาเฟือเอาโอ้ของแท้โอ้ปลากด
ลูกปรากฏลูกปรากฏ
ปรากฏ ปรากฏว่า มันที่ใหญ่กว่าปลากระแยงเนาะตระกูลเดียวกัน ปรากฏเหลืองๆพี่น้อง ปลดอยู่ งามอยู่งามอยู่
อืม
โอ้สวยสวยในตาผมด้วย
อืม
โอ้งามงามงาม เอาขึ้นแหแล้วพี่น้องขึ้นแหแล้ว เอาลองเบิ่งลองเบิ่งมานะ มองนี้แล้วพะนะ เอาจัดเลยจัดเลย เอาละมาลุ้นมาลุ้น เฮ้ยเป็นไดนอกวะนี่มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
เก่าเนาะ
เฮ้ยลูกมันพะนะ
อืม
เบิ่งเบิ่งตาเปื้อเห็นแล้ว
ตัวใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
ลูกมันได้เขากว้างเก่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วได้เลยสองตัวแล้วพี่น้อง เออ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 งามงามมันมัน โอ้ยพอดีเลย พอดีสองตัวสองตัวเดี๋ยวเคลียร์เอาให้โอ้ยสุดยอดเลยตาเปื้อนี่ นี่แหละมันมัน เจ็ดสิบเจ็ดปี
อาศัยเขากล้องเท่านั้นนี่ ออกทีวี
ใจรักใจรัก
ใจรัก
ใจรักว่าได้มาว่าได้พี่น้องต้องได้มา ขนาดมือเศร้า มือเศร้าไปเป็นหมอสูตรยังมาคือเก่า เอ้ยเบิ่งเบิ่ง <laughs> หลอดหน่อยไส้ สุดยอดเลยเบิ่งเบิ่งดิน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  ไปแล้วไปแล้ว หลอดง่อยทราย จัดเลยจัดเลย โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งแหกันใหญ่เลย จักศอกเนี่ย โอ้งาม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  ฟ้าห่าวไหมว่านไหมมันไหม เฮ้ยดิ้นวืบปืนหนึ่งพี่น้อง ว่านแล้วห้าวว่านแล้วห้าวมาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งสีเป็นจังได เอาเอาเอาห้าวเบิ่งหลอดหอยไส้ห้าวเหรอ ว่านเมื่อกี้ไหม เบิ่งเบิ่งการห้าว ว่านห้าวเอาปลาขาว มารุ้นมารุ้น ลุ้นนะลุ้น
โอ้
แม่พุ่นแม่
ไปหาเหี้ยข่อยได้พ่อใหญ่เจ้า
พุ่นแม่ขึ้นฟังพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ทางคุณตาเปิด ทางคุณตา เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว <laughs> ดีแล้วดีแล้วโอ้โดดวะ โดดวะ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เออเอามาลุ้นเป็นเงาเงามาลุ้นเงาเงา
เป็นจังซี่ตัวนี้ นี่แหกระทะ
เอาลุ้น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 
น้ำมองนี่
เขาวะ
นี่คือว่าแห
มันคือดินสวดไปนึง เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ เอ้ยเต็มเลยบาดนี่ แม่ เออ
ได้เขาแล้วได้เขาแล้ว
ได้งามงามงามปุ่นปุ่นปุ่น
ได้เขาแล้ว
อ๋อเต็มเลยพี่น้อง ห้าวทีเดียวเหียเดียวไหม เต็มเลย บายแล้วพี่น้อง จอบอดปุ่นเหียแปรจอบอดอยู่ เอาตองกายขึ้นตัวหนึ่งแล้ว หมานสุคนอยู่ดอกมื้อนี้ มันบ่ได้ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยอยู่
พ่อใหญ่ปลาจอกเป็นมวย
จักแล้วว่าหูจักสามปกระทาน
อ๋อ
กระทานจังหูจักครับ
มันหมานบุ้ยพุ่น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  นกกับบ้านบินเต็มอยู่พี่น้อง เอามันมาน สู่กันไป นักหวาน ทีมงาน ตาเป๋อ นี่แหละของแท้ จากบ้านน้อยคุยมาด เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ